โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มันล็อกหมดเลย รถอะไรอะรถใครวะนี่
นั่นดิ
ทำไมมันบั๊กเหรอ
จะไปไหนอ่ะ
ว่าแล้วทำไมเบิกรถแล้วบั๊กเนี่ยรถคันนี้มันจอดอยู่
ไปเบิกแลนด์ม่วงกันไหม
ทำไมต้องแลนม่วง
เออทำไมต้องแลนม่วง
น้ำหนุ่มแล้วเหรอ
ไม่ได้นัดหนุ่มครับ ไม่มีหนุ่มเลย
พี่พุดดิ้งโสดหนุ่มไม่มี
ถูก
โอเค
หนุ่มเท่ากับศูนย์
พี่ไม้มีรถใครอะพี่ขับอะ พี่มีรถแบบด้วยเหรอ
ไม่เอว
มันว่าไม่มี
ฮะ
เนี่ยไปมาล่ะ พี่นายขับรถอะไรของพี่นายเนี่ย
คือชวนคุยมันสติมันไม่มีเลย
ขับรถแบบเนี้ยสาวที่ไหนเขาจะมอง
ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวได้
หรอ
แล้วสาวพี่ล่ะ
เออ
ใครอ่ะ
คนนั้นน่ะ
คนไหนอ่ะ
คนนั้นน่ะ
คนไหนอ่ะ
คนนั้นเหรอ
คนนั้นไง
คนอย่างเยอะเลย
อุ้ยหนุ่ม
พี่หนุ่มฝั่งนู้นแก๊งอะไรอ่ะน่ะ
เลวิสกดิต
สีม่วงน่ะแก๊งอะไร
สีม่วงเหรอ มีด้วยเหรอ
นั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ไหนวะ
ไหน
ขึ้นมาพุดดิ้งขึ้น
ไหนวะ
เนี่ย
อ๋อ อันนี้คือแก๊งอนาชีนะ
ตรงนี้มีใครโสดไหมครับ มีหนุ่มคนไหนโสดไหมครับเนี่ย
มีใครโสดไหมครับ มีหลายคนแล้วครับพี่
ก็สนใจแบบน้องสาวผมไหมครับ มีสองคนเลยเนี่ย
พี่แพ็กเกจร้อนขึ้นกันไหม
สองคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่
ชื่ออะไรบ้างครับ
สามแต่ว่าน่าจะเป็นที่
พันบิดได้อะไรบ้างครับ สั่งได้ค่ะพันบิด
โอ้โห มีแขกมาคุยด้วยไม่มีใครคุยเลย
เอา
สวัสดีค่ะพ่อหนูโสดนะ
หนูชื่อพุดดิ้งครับ
หนูชื่อมิเกลครับ
สวัสดีครับ พุดดิ้งมิเกล
สวัสดีครับ
ลุง
โห
เรียก
เรียก
พี่ดีกว่าครับ
ไม่น่าได้
ยังไม่แก่เลยนะครับ ผมเพิ่งอายุ20
เท่าไหร่หรอครับ
20เองครับ
20หรอโสดไหมครับ
โสดครับ
ชอบเด็กหรือเปล่า
ชอบเด็กหมดนะครับ ถ้าเด็กชอบผู้ใหญ่ครับ
หลอกเด็กหรือเปล่าครับเนี่ย
ส่วนใหญ่ชอบโดนหลอกครับ
โดน
ใช่เหรอครับ
เหรอ
ใช่ครับ แต่ก็ยินดีครับบางที
ยินดีให้หลอกด้วย
นี่ไงพี่ไอชินนี่ไง
ตัวร้ายไง
ตัวร้ายนี่ไง
พี่ชินจัน
รู้จักชินจังด้วยเหรอครับ
หนูรู้จัก
นี่เสียงมิเกลหรือเสียงพุดดิ้งครับ
เสียงพุดดิ้งครับ
เสียงพุดดิ้งเหรอน้องพุดดิ้งรู้จักมิเอ้ยรู้จักชินจังด้วยเหรอครับ อันนี้รุ่นใหญ่นะครับเนี่ยในแก๊งเนี่ย
รู้จักพี่ชินจันรู้จักดีเลย
ชิน
รุ่นใหญ่เลยเหรอครับ
ได้เขาบอกว่าเขาเป็นรุ่นใหญ่อะครับชินอ่ะ
โอ้ ใครเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอครับ
หัวหน้าแก๊งผมเองครับ
พี่เหรอ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าชิน
อะไรเหรอครับ
ชื่อกิกกี้ครับ
ตีตี้
ครับกิกกี้ครับ
ถอดด้านถอดรองเท้าหน่อยนะแม่ครับ
ขอโทษทีครับ
ผมเขียวด้วย
ตรงเป๊กเลย
หาย บักกันครับ
เราไปดูตู้ดวงมาใช่ปะ
สเต็กด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้หนูไปดูดวงมาเขาบอกว่าจะเจอเนื้อคู่ผมออกเขียวๆหน่อยๆใช่
เอาดี
ทุกชะตาถูกกับสีเขียวครับช่วงเนี้ย
เดทกับพี่เคร
ใช่เหรอครับ
วันครับบก
ฮะ
อันนี้คือเป็นถือว่าเป็นเนื้อคู่น้องพุดดิ้งเลยเหรอ
ได้ครับ
ใช่ไหมน้องพุดดิ้งเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนไหนลงมาดูหน้าดูตาชัดๆสิ
พุดดิ้งน่ารักไหมครับ
น่ารักครับในปากเลยด้วย
เอามิเกลลงมาทำไมขึ้นมาไม่ใช่เราขึ้น
อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
นั่นไง
อาหารหนุ่มเหรอครับ
นั่น
มาค่ะมาค่ะ
อุ้ย
แม่ก็ขับรถเล่น
ใจเย็นครับน้องมิเกล
เจอเนื้อตู้เฉยเลยครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ มันจะอยู่แถวนี้เหรอ เนี่ยเจอแล้วเนี่ย
รถเจโคตรบ้าโคตรอันตราย รถเจโคตรบ้าโคตรอันตราย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็น
นิดหนึ่ง
เดี๋ยวพี่จะยึดอำนาจละ
แล้วพอแล้วในดวงเขาว่าไงบ้างครับหมายถึงว่าเขาบอกว่าเนื้อคู่เป็นยังไง
จะเจอผู้ชายที่เป็นผู้นำอายุเยอะกว่าเราดูแลเราได้ คอย take care เราเลี้ยงดูเราทุกอย่างไม่ว่าเราจะอยากกินข้าวหรือเราจะซ่อมรถหรือเราจะนอนเตียงโรงพยาบาล
อุ๊ย
985ครับ
นี่ครับมีเค้กเด็กๆชอบกินขนมหวานครับ
แล้วเขาบอกว่า คนนั้นฐานะดีนิดนึง
น้องผมชอบอะไรสีเขียวๆครับ
จริงเหรอครับ
ฐานะดีหรือเปล่า
ฐานะพอมีครับไม่ได้รวยมาก
พอมีพอกินเหรอครับ
อยู่ที่แลนด์อยู่ที่แลนด์ พอมีครับ
ฮัลโหลพี่เคฟว่ายังไงนะ อ๋อเดี๋ยวพุดดิ้งเอ้ยเดี๋ยวเกลไปหานะคะ ครับพี่เคฟ
ต้องไปหาไหมครับคนชื่อเคฟอะไรเนี่ย
ว่าน่า
ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมครับ
จะต้องไปด้วยแต่ว่าหนูไปเป็นเพื่อนนะครับ
อ๋อ ก็คือเป็นของพี่มิเกลถูกไหม
ใช่ไปของ
อ๋อแต่พุดดิ้งนี่คือโสดใช่ไหมครับ
พี่พุดดิ้งโสดครับ
พี่พุดดิ้งโสด
หมายถึงเบลอะโสดเอ้ยหมายถึงพี่พุดดิ้งโสด
หมายถึงพี่พุดดิ้งโสด สรุปเราแทนตัวเองว่าน้องหรือพี่ครับเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวพี่เคยรอหนูแป๊บนึงนะ
พี่พุดดิ้งครับ
ชอบแทนตัวเองว่าพี่พุดดิ้งใช่ไหม
หมายถึงพุดดิ้งโสดครับ
ดิ้งโสด
ใช่ดิ้งโสด
โอเคหมายถึงเราโสดเนาะ
ครับ
แล้วแต่มิเกลผมดำเนี่ยไม่โสดถูกไหม
มิเกลก็โสดครับ
มิเกลก็โสดเหรอ
ใช่มิเกลคนจีบเยอะครับ
อ๋อคนจีบเยอะเป็นสาวฮอตกันใช่ไหม
ใช่สาวฮอต แต่พุดดิ้งไม่ค่อยฮอตครับ
ดิ้งไม่ค่อยฮอตหรอ
ปกติชอบจีบคนอื่น
จีบคนอื่น
ใช่ครับ
ดวงเขาว่าไงต่อครับหรือว่ามีแค่นี้
มีแค่นี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปแล้ว
ได้เลยครับ
มิเกลไป เพิ่งรถสิ เดา
เดี๋ยวไว้เจอกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
อะไรนะครับ
เดาสีบัวครับ
อ๋อเบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ
ต้องเมมว่าพุดดิ้งใช่ไหมเบอร์94ตัว
ครับ
โอเคครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับทั้งสามคน
แต่งตามในหนัง
ไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
ครับผม
เจอกันนะครับ
ครับ
สรุปเบิกรถปะ
พี่ว่าไง
ทำได้นะเด็กเนี่ย อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่โดนครับไม่เป็นไรครับ